ตูนก้อยตื่นเต้นส่งน้องทะเลไปโรงเรียนวันแรกชมลูกชายเก่งไม่ร้องไห้ให้เห็น ถึงวัยต้องเปิดโลกกว้างแล้วสำหรับน้องทะเลลูกชายวัยสองขวบสี่เดือนของนักร้องชื่อดังตูนอธิวราคงมาลัยหรือตูนบอดี้สแลมกับภรรยาก้อยรัชวินที่ล่าสุดวันนี้ ห้า กุมภาพันธ์ หกสิบเจ็ด ทั้งคุณพ่อและคุณแม่ต่างก็ตื่นเต้นกับการส่งน้องทะเลไปโรงเรียนวันแรกที่บอกเลยว่าตื่นเต้นกว่าลูกซะอีกแถมการไปโรงเรียนของลูกชายวันแรกก็ถือว่าเรียบร้อยผ่านไปได้ด้วยดี โดยคุณแม่ก้อยได้โพสต์ภาพและคลิปเผยให้เห็นโมเมนต์การไปโรงเรียนวันแรกของน้องทะเลที่ทำกิจกรรมต่างๆด้วยตัวเองอย่างสนุกสนานแถมยังเก่งไม่มีร้องไห้ให้คุณพ่อคุณแม่เห็นเลยซึ่งแม่ก้อยได้โพสต์ลงอินสตาแกรมส่วนตัวพร้อมเขียนข้อความว่า T A L A Y S First Day of School ตื่นเต้นกว่าลูกก็พ่อแม่เนี่ยแหละวันแรกของการไปโรงเรียนของเด็กชายอาชวินคงมาลัยคุณครูยังอนุญาตให้ผู้ปกครองไป observe ลูกที่โรงเรียนได้พ่อกับแม่เลยได้เห็นว่าหนู enjoy ขนาดไหนแม่ดีใจมากที่เห็นหนูได้ทำอะไรหลายๆอย่างด้วยตัวเองและกล้าที่จะลองสิ่งใหม่ๆที่ไม่เคยทำอย่างขี่จักรยานเองนั่งกินข้าวเองแบบไม่ต้องมีคนช่วยแถมกินหมดชามด้วย เสร็จแล้วก็เดินไปล้างมือเองหือออแม่เห็นแล้วจะร้องไห้หนูเก่งมากวันแรกจบลงด้วยดีแบบไม่มีน้ำตาแต่สัปดาห์นี้พ่อแม่จะเริ่มค่อยๆปล่อยหนูอยู่ที่โรงแรมโดยที่พ่อแม่จะไม่ได้อยู่ใกล้ๆแล้วนะหามาดูกันสิว่าจะร้องไหม แม่หรือลูกก่อนดียังไงก็ตามยังมีอีกหลายอย่างให้พ่อแม่และทะเลได้เรียนรู้อีกมากเรามาสนุกไปด้วยกันนะลูกพ่อกับแม่ภูมิใจในตัวทะเลที่สุดเลยกับให้หัวใจสีดำปลอชุดไปโรงแรมวันแรกแม่เลือกให้เอาใจพ่อพ่อท่ามกลางแฟนๆเข้ามาชื่นชมหนุ่มน้อยทะเลกันอย่างมากมายในเอนเตอร์เทน